เปลี่ยนชื่อบ้าง
สวัสดีครับพวกผมกันจิงการ Chanael นะวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox map ตอแหลแห่งชาติอีกแล้วนะฮะ กูกูยืนให้มันฆ่าเลยไอ้เหี้ยแต่มันก็เสือกไปฆ่ากู
จิม กูตั้งชื่อจิม
ชื่อเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
อยากจิ้มจิ้มชื่อจิ้มไม่ใช่จิมไม่ใช่ตึ๊ด
อ๋อ
ดีกว่ามึงแล้วอ้าวกูเป็น
เออ
innocent ครับพี่น้อง
กูไม่เชื่อ
<laughs> ไม่เชื่อก็ลองดู
เอ้า
โอเค เริ่มกันเลย ทำ
เอานี้เกาะกลุ่มเกาะกลุ่มกันไป
เฮ้ยเออเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปห้องไอ้ชิบหาย
เกาะกลุ่มเกาะกลุ่มกันเกาะกลุ่มกัน
โอเค ทำทาร์ตอยู่ฟึบเรียบร้อย เฮ้ยดำ ยังไง หวัดดีดำ
อ้าวไอ้เชี่ยนี่ด่ากูเฉย
ไม่ได้ด่ามึงนะ กูไม่ได้ด่าไอ้สัตว์
อ่ะเปิดสองกล้อง
สีกูหมายถึงสีดำอ้าวหวัดดีไนท์อย่า
สองกล้องไม่มีอะไร เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองกับสีแดง
เติมเติมน้ำมันน่ากลัวอ้าวตัดแล้วเหรอ
เอา มามาเดี๋ยวกูจะยืนให้สีแดงฆ่านะแป๊บนึงนะสามสองหนึ่งอ่ะดูดิมันจะฆ่ากูไหม โอ้ไม่ฆ่าเว้ยไม่ฆ่าเว้ย
รีบไหมวะ รีบไปเกินไปวะ ต้นต้นเกมเองนะเว้ย
ไม่ถ้ากูโดนฆ่าเว้ยมึงเข้าใจไหมสละชีพเพื่อแบบให้คนอื่นๆรอดอ่ะ
ไม่ไม่ที่มันตัดเนี่ย ที่มันตัดเนี่ยมันรีบเกินไปเปล่าต้นเกมเองนะเว้ย
เออ
อ๋อเพื่อน
มันก็ทำได้อ่ะ
มึงปิดประตูอัดหน้ากูเนี่ยชิบหาย เปิดเออ
อ่ะเดี๋ยวกูจะลองยืนให้ impostor มันฆ่านะเพื่อแบบกูได้รู้ว่าตัวว่าใคร นะเพราะกูจะเป็นพวกสละชีพเข้าใจไหมเหมือนญี่ปุ่นอะ
กูรักชาติเนี่ยเหรอ
นะคอม
แล้วมันไม่มีใครทำในชิบหาย
เกมมันก็จบไวเกิน เข้าไวอะไรไวจบไวสรุป <laughs>
สี่สามสองเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยแพ้แก
โอ้สีม่วงกับสีดำแล้วแม่งมันก็ไม่เสือกฆ่ากู
โอ้เมื่อกี้อยู่ในห้องห้องไอ้ตอนที่มันต้องสแกนก่อนออกไปกับสีม่วงแต่แม่งเสือกไม่ฆ่ากู ฟัก
What the fuck my stuff
ฮัมฮัมฮัมใช่ปะ
ฮัม เออ มึงจะเอาแค่ทำไมวะ
<laughs> ฮัมฮัมวี่ไงเหมือนฮัมวี่ไงเหมือนฮัมวี่อ่ะ
เออ ฮัมเมอร์ไม่เหรอ
เออ ไม่ใช่หำ
ฮัมเมอร์ อ่ะ สีนี้ก็ได้
<laughs> กูคนชื่อจิม จิมนะจิม จิมไม่ใช่จิมไม่สัตว์อืมเป็นสีดำดีกว่าอ้าวไม่ได้โอ้ไม่ได้สีขาวก็ได้วะอย่างนี้ <laughs> น่านะก็มีกูเป็น impostor
ไอ้เหี้ยนี่
กูได้ยินเสียง
ใครเป็นนะ
<laughs> น้องกู
เอ้าชิบหายละโหวตโหวตโหวตออกเลย
กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงเสียงวิ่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 งเงี้ยเสียงอะที่
ไม่
impostor เวลาเป็นมันก็จะขึ้นอะเสียงกันแล้ว <laughs> กูรีบไปก่อนละเหี้ยไม่งั้นเดี๋ยวถ้าอยู่นิ่งอย่าถ้าอยู่นิ่งๆโดนรอบฆ่าเนี่ยโดนฆ่าปิดปากแน่ไอ้เหี้ย
เออ ตอนนี้กูไม่เชื่อใจน้องแล้วหนึ่ง แต่มึงนี่กูก็ไม่แน่ใจ
เออเนียนชิบหายเลยไอ้สัตว์ <laughs> หลอกกูไม่ได้กูได้ยินเสียงเออ
อ้าว ดับไฟแล้ว
อ้าวปิดไฟแล้วครับน้องกูปิดไฟแล้วเนียนเนียน
เฮ้ย แล้วไฟตรงไหนอะ
ไม่ต้องมาเนียนไอ้สัตว์ไม่ต้อง
ไฟตรงไหน
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอ้าโดนจริงๆไอ้สัตว์เฮ้ย
ใคร ใครฆ่ามึง ใครฆ่ามึง ใครฆ่ามึง
น้องกูได้ไง
ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน
ตรงห้อง mechanic
mechanic ตรงไหนวะ
เออตรงซ้ายอ่ะแถวๆซ้ายถ้ากดเปิด
กูมองไม่เห็น
map ก็จะแถว supply storage ไอ้ชั่ว
อุ้ย ไอ้เหี้ยสีแดง แม่งตายสีแดง
ตายคู่เลยเหรอ
เออ ไอ้สีแดงเป็น
โอ้โหแม่งไอ้เหี้ย
ฮัมกับจิม
เป็นเซตเลย
ฮัมกับจิม ไอ้เหี้ยสีแดงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เป็นชุดเลยเหี้ยเป็นเซตพอดีเลย
แหว
ฮัมฮัมกับจิม
กูเดินมาอยู่ดีเหี้ยสึกห่วยเอ้ยกูตายแพ็คคู่เลยไอ้สัตว์
กูอ่ะ เปิดประตูมาเจอน้องกูพอดีเลยชิบหายเปิดปุ๊บสวกปั๊บไอ้เหี้ย
กูเดินผ่านสีแดงว่าอ่ะทำไมมันแปลกๆวะสักพักหนึ่งห่วย
กูได้ยินเสียงน้องกูไอ้เหี้ย
แล้วน้องมันก็เป็นจริงๆด้วย
ตอนแรกกูได้ยินเสียงอะเสียงอิน impostor ตั้งแต่แรกไอ้สัตว์เอ้ย
เออ แล้วกูก็โดนสีแดงฆ่าข่วย
เดี๋ยวกูปิดเสียงกันก่อน
ไอ้ดูด มันโหวตใครโหวตใคร ดูดิ มันบอกอะไร อะไร
มันบอกสีม่วงอ่ะ
เลดมันบอกเลด มันโบยให้สีม่วง
อ้าว มันอยู่กับกรีนอยู่กับสีเขียวมึงก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วไงมึงเป็น impostor เหมือนกันนะไอ้สัส
ไอ้เหี้ย เอ้าพี่โบยสีม่วงเลยสีม่วงโดน คุย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เกมนี้ไว้ไอ้สัส
ไอ้คนที่เหลือมึงอย่าให้คนดีต้องตายฟรีมึงเข้าใจไหมมึงอย่าให้คนดีต้องตายฟรี
พอเราสแปมเราไปช่วยพวกไม่ช่วยพวกมนุษย์เฉยๆแล้วก็เราอยู่เฉยๆดีกว่า เราอย่าไปช่วยพวกมนุษย์ให้มันเอาตัวรอดกันเองดีกว่า
ไม่ต้องช่วยดิ เราเป็นวีรบุรุษนะเว้ย
เอาไม่กูไม่ทำ
เราเป็นวีรบุรุษสงครามนะเว้ย
กูไม่ช่วยทำน้าเลย ไม่ กูยังไม่ได้พร้อมที่จะพลีชีพเลยสัตว์ กูเป็นดีแล้วที่หูกูได้ยินก่อนนะเฮียน้องกูเนี่ยไอสัตว์แล้วโชคร้ายเปิดประเปิดประตูมาปุ๊บอ้าวแพ้
นั่นไงกูว่า
กูถีบมึงไอ้เฮีย
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยมี challenge ป่ะถ้าเป็นทั้งสองคนอะ ใช่เอาน้องมึงคนแรกเลย ถ้าเป็นทั้งสองคนนะหรือไม่ถ้าเป็นคนใดคนหนึ่งอะเอาน้องมึงคนแรกเลย
เฮ้ย หัวเราะด้วยความชั่วร้าย
ถ้าถ้าใครเป็นคนใดคนหนึ่งนะเอาน้องมึงคนแรกเลยถ้าสมมติกูเป็น
อืม
แล้วยังไงรู้ไหม
อย่าหักอย่าหักหลังกูแล้วกันไอสัตว์ถ้ามึงหักหลังนะไอ้เหี้ย
กูไม่หักหลังมึงหรอก ถ้าเกิดกู
มึงแน่ใจไอสัตว์ตอนนั้นมึงยัง
กูฆ่าน้องมึงแล้วกูจะให้มึงโหวตกูถ้ามึงกลัวกูหักหลังมึงก็กูให้มึงโหวตกูออกเลยอะอะ
เฮ้ย ตอนตอนนั้นมึงยังหักหลังกูเลยไอ้สัตว์ทำเนียนชิบหาย
เออรวดรวดนี้ถ้ากูได้เป็นกูไม่หักหลังกูให้มึงโหวตออกเลยซ้ำอะ
เออ เดี๋ยวกูตายละ เฮ้ยอ๋อ อ่ะกูเป็น innocent
กูก็ innocent
แน่ใจ
เออดิวะ
โอ้ยเนาะไอชิบหายถ้ากูโดนคนแรกอีกนะกูเลิกเล่นเกม กูจะไปนอนไอ้เหี้ยอ่ะกูอยู่กับมึง
เฮ้ย
ไป
เดี๋ยวทำไมตอนนี้มึงดูเชื่อใจแปลกๆนะ มึงจะหักหลังกูหรือเปล่า
กูจะหักหลังมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์กูเมื่อกี้กูยังบ่นกับมึงเลย ชิบหาย
มีใครตามกูมาไหมเอ่ย
เอาไปล็อกประตูไปล็อกประตู กูเปิดไม่ได้อ่ะเปิดได้ละ อืม เกียบภารกิจเติมน้ำมันอ้าวเจอแล้ว
อ้าวอ้าว ใครตาย
สีเหลืองอ้าวกูอยู่คนเดียวนะกูไม่เกี่ยวเนาะ
อ้ายสีแดงกูให้สีแดง โหวตสีแดง red กูว่า red มึงโหวตสีแดง มี gray ซอล blue คิว yellow กูว่ามึงอะไรสีดำ กูว่ามึงอะไรสีดำ ไอ้สีดำก็กูไอ้สัตว์กูสับสนนั่นแหละสีแดง
กูหลุด
อ่ะมึงหลุดเหรอ
เออกำลังเข้าใหม่
เฮ้ย
<laughs> เออ
no มึงเถียงกันอะไรน่ะ is blue ไม่มึงอะแหละ อ่า purple สีมึงอะแหละ อ่ะ เรียบร้อยสีแดงโดนแน่ ดูดิใช่เปล่า
ดูสิอ่ะถ้าเป็น innocent นี่ชิบหายเลยนะอ้าว
อย่าให้ควายใครใช้ให้มึงฆ่าและ report เอ้ยเชี่ยเลยหนึ่งคนว่ะ
แต่ใน Among Us ใช้ได้จริงด้วยฆ่าแล้ว report แล้วโบยคนอื่นอ่ะ <laughs> ได้ด้วย
อีกคนนึงใครวะ มึงมึงดูให้กูหน่อยอีกคนนึงใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บเราแป๊บ
กูสีดำแป๊บนึง
กูมาทำ task กูมาทำ task ก่อนแป๊บนึง โอเค task เสร็จ ไหนมันอยู่กับใครอยู่ที่ไหนกันบ้างนะ
กูอยู่ โอเคมันแยกไปทำทาส
ใครสีเหลืองวะ
สองสามคน
กล้องกูชอบ กูชอบคนตบมุกเก่งวะ อย่าง สีเหลือง
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยสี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 เทา
หืม
สีเทา
สีเทานะ
เออแต่ มันให้ไปซ่อมออกซิเจนเนี่ย
เออกล้อง กูชอบคนตบมุกเก่งว่ะอย่างสีเหลือง ไม่เล่นกันหน่อยวะ
กูจะดูเนี่ยไอ้สีไอ้สีเทาอยู่ไหน
กวนตีนไอ้สัตว์ กูช่วยโอทูได้ไหมเนี่ยอ้าวช่วยไม่ได้ชิบหายแล้ว
ไม่ได้
อ้าวมีคนแก้แล้ว เอ้ายังไม่แก้เออเวรกรรมจะรอดไหมเนี่ยเอ้าพาร์ทกูเสร็จหมด
กูจะดูไอ้สีเทาอยู่ไหน
มึงกด report เลย กูอยู่กับมึงเนี่ย
กูกดไม่ได้
กูอยู่กับมึงเนี่ย
มันมันต้องซ่อมให้เสร็จก่อนกูถึงจะกด
อยู่ด้านข้างเนี่ย
report เฮ้ยสีสีน้ำเงินไว้ใจเฮ้ยสีเทาสีเทาสีเทามาสีเทาสีเทา สีเทาสีเทา
ไล่ฆ่าอยู่ มันไล่ฆ่าอยู่เชื่อดิ
สีเทา นั่นไงกูว่าแล้ว
นั่นไง
เพราะกูเห็นมันลอดท่อตรงหน้าเลย
<sighs>
นายมีคนมาจอยโอ้เพียบเลย
ฮัมกับจิม
สัตว์
ฮัมกับจิมฮัมกับจิมไม่ใช่ฮัมกับจิม
เสียงผู้หวานแหววเลย
<laughs> ใช่ใช่คือเรียกเอ่ออะไรนะจิมสีชมพู
สัตว์
คลิปติดเหลืองก็วันนี้แหละไอ้กล้อง
ไอ้เหี้ยพวกมึงไอ้สัตว์
<laughs> คลิปติดเหลืองก็วันนี้แหละ
ไอ้สัตว์ โอ้ยเนาะ
อ้าว ทำไมกูไม่ได้เป็นสักทีวะ
กูไม่ค่อยเชื่อใจมึงเลย
เออเดี๋ยวกูไปทำท้าให้ดูมามามา แล้วทำไมต้องด่านนี้อีกแล้วเนี่ยกูเกลียดที่ผ่านในด่านเนี้ย
เออ
ไอห้องไฟเนี่ยโดนฆ่าบ่อยสุดในแบบ
มาเดี๋ยวกูจะเป็นผู้เสียสละเอง
<laughs> มาทำท้าในห้อง medicine นะ
อืมเอาเฮ้ยห้อง medical ประตูปิด กูจะเป็นผู้สละชีพ เพื่อรักษาคนส่วนใหญ่
ฟัง เออ โอเค
ผู้สละชีพ
เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องตามกูไม่ต้องตามกู
ตก ตกใจมึงหมดไอเวน
อันนี้แยกแยกกันทำแยกกันทำ
อืมอืมแยกกันน้ำเออ สองสามเก้าโอเค
เฮ้ย
ขอให้เพิ่งเจอใคร
เฮ้ย
ขอทำทาสคนเดียวก่อน ตลกน้องกูไอ้สัตว์ <laughs> ได้ยินเสียงแต่ต้นเกมอะ
เฮ้ยมากูพร้อมพีชีพ
เสียง impostor เลย
กูพร้อมพีชีพ ไม่ฆ่ากูสักคน
กูรักชาติ
ยา ยาพีชีพแล้วไอ้สีเหลืองเป็น
อ๋อจริงเหรอ
เออ สีเหลืองเป็น
โดนแล้วเหรอ อ้าวเรียบร้อย ใคร report
ไอ้สีขาวสีขาว report โหวตสีเหลืองบอกเลยว่า
โอเค
you kill my friend สีเหลือง you kill my friend บอกเลย บอกเลยว่า yellow you kill my friend
มึงสีแล้วนะ
สีดำดิสัตว์
สีอะไร
บอกเลยว่า yellow you kill my friend แค่เลย อ้ายเฮ้ย
ใครเป็น
เฮ้เชื่อกูเชื่อกูสีเหลือง
อ่าฮะ
นั่นไง
เหลือสีเหลือง
บอกแล้วถ้ากูพีชีพอะกูจะช่วยมึงได้
อันนี้สีเหลืองเหรอ
เออสีเหลืองตายแล้ว
อืมโอเค อีกคนนึงใครวะ ช่วยดูกูด้วยนะ <coughs> อื้อหือสีฟ้า น่ากลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวนะกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
ค่ะเอ้ยเดินตามกูมาแค่นี้แหละ
ไหนไหนมึงอยู่ไหนมึงตัวสีอะไร
ลอยตามกูมา สีชมพู
สีชมพูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะ
อยู่ห้อง mechanic อะ อยู่ห้อง mechanic
mechanic ตรงไหนวะ
ห้อง supply storage แล้วตอนเนี้ย มาเติมธาตุน้ำมัน
ทาร์น้ำมันใช่ไหม
อืม
Supply Storage อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย ดูรอบข้างนะ
ไปกูเดี๋ยวกูทำเฟซก่อน
กูรักชาติ อ้าวทัดทัดกูเสร็จหมดละ
เออ ดี
ไปหลบอยู่มุมแป๊บ <laughs> หวังว่าจะไม่มีใครดู อ้าวเจอ เรยฮะ
เกรย์
เกย์ <laughs> กล้อง มึงได้เห็นคลิปที่กูส่งให้ไหมใช่ไหมอีธานเอยอีธานตัวร้ายกับ กับนายคิดใจเกเรอะ ดูฉันสิอีธาน ดูที่หน้าอกฉัน นายไม่รู้สึกหวั่นไหวกับหน้าอกฉันบ้างหรือไง กล้อง
ฮะ
เมื่อกี้กูพูดมึงได้ยินไหมเนี่ย
กูได้ยินแต่กูกำลังทำนี่อยู่แป๊บนึงกูกำลัง ส่งนี่อยู่กำลังแก้ไขไฟล์ของนี่อยู่ไฟล์ของคลิปคลิปเรียนออนไลน์ของโรงเรียนอะ
เออ สรุปตายไหมใช่ไหม
ใช่เปล่าใช่เปล่า เรียบร้อย
ใช่เปล่า เออ impostor ครับพี่ฉลาดดินี่
สวยงาม
อันทำยัง
โอเค เดี๋ยวกูจะตัดคลิปแล้ว โอเค ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดแชร์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะครับ สวัสดีไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
เออ